ดีครับกระผมชื่อเด็กชายณัฐกิจ อวิคุณประเสริฐ อยู่ชั้นป หนึ่งทับหนึ่งครับ วันนี้เราจะมานำเสนอบทอาขยันแมวเหมียวครับ แมวเอ๋ยแมวเหมียว รูปร่างปะเปรียวเป็นหนักหนา ร้องเรียกเหมียวเหมียว เดี๋ยวก็มา เค้าแข้งเค้าขาน่าเอ็นดู รู้จักเอารักเข้าต่อตั้ง ค่ำค่ำซ้ำนั่งระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่างไว้ใส่ใจเอ่ย ขอบคุณครับ